ห้ามซ้ำคู่ต่อสู้ห้ามกัดไปหูกันนะ <laughs> ตอนนี้ก็พี่เลี้ยง ถอดมงคลอยู่ครับ สักครู่ครับ
เอ่อคุณพลอยขาวน่าจะมีสักขวดหนึ่งนะมาวางรอบๆเนี่ยลงทุนหน่อยเถอะนะครับไม่กี่ตังค์แปดสิบบาทมั้งในขวดหนึ่ง เนี่ยรับตั้งสี่พันห้านะ
ยกที่หนึ่งครับฝ่ายแดงสี่สิบเอ็ดที่น้ำเงินสิงห์ดำครับ ชอบฝ่ายแดงก็เชียร์สี่สิบเอ็ดรักน้ำเงินสิงห์ดำครับ ยกแรกท้าทายกันอยู่ครับ บนเวทีใช้การชูชีพครับ รีซิปเตอร์สามมือกับชูมือ ฝ่ายแดงสี่สิบเอ็ด ที่ต่อไปก็ท้องของไอ้สิงห์ดำเนี่ยถอยขาเข้าไปแข้งขวาที่หน้าขาของไอ้สี่สิบเอ็ดได้ที่ไปหน้าท้อง ยังไม่มีอะไรที่รุนแรงเท่าไหร่นัก ทักทายกัน ปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว แข้งขวาปั๊บที่เดียวมันก็เนี่ยสี่สิบเอ็ดนี่ ดังปั๊บนะครับเนี่ย โดนเขาโดนเราจังๆเนี่ยมีสิทธิ์ลืมบ้านเลขที่ได้เหมือนกันเนี่ย เย็บซ้ายซ้ายเข้าไปสิงห์ดำ ทับในดังปักปักทีเดียวเจาะยางดู ไอ อาร์ ซี หรือบริสโตนหรือว่าฮิตานิ บิชิลินหรือเปล่านี่ยางยี่ห้อนี้ ระเบิดได้หรือเปล่าเอาเล่นซ้ำบนตอนนี้ เปลี่ยนจังหวะ ทับนอกดังปักทีเดียวแล้วสั่งได้เลยสิงห์ดำเนี่ย สี่สิบเอ็ดล็อก แต่งตัวปล้ำกันอยู่ปล้ำต้องตีเข่าปล้ำไม่ตีเข่าไม่ได้คะแนน วันนี้ปีเชิดวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองครับ พรุ่งนี้วันลอยกระทง ประเพณีสืบสานวัฒนธรรมของไทยเราอีกวันหนึ่งครับพรุ่งนี้พี่น้องครับอย่าลืมไปลอยกระทงกัน ที่อาบตาบ้านเสนียงครับมีมวยท่านชมมวยฟรีครับพรุ่งนี้ ที่อาบตาบ้านเสนียงตำบลเสนียงครับ ประกบคู่เพิ่มเสริมเป็นการหลายคู่ครับพี่น้องชาวมวยครับ ติดเชือกกรรมการที่เตะนโม ชกกลางเวทีต่อ ครับนอกจากปักทีเดียวสิงห์ดำเนี่ย ระฆังบนยกที่หนึ่งครับ
ยกเดียวเนี่ยมีเลือดโลกเลยเอานี้เลยครับคือชีวิตของนักมวยนะครับ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนะครับต้องเอาชีวิตเข้าไปแลกกับความเจ็บปวดนะครับ เพราะฉะนั้นบรรดา สาวๆที่ชอบจีบนักมวยนะโดยมากแปลกนะ นักมวยเนี่ยพอดังขึ้นมานิดหน่อยนี่สาวรุมโตมไปเลยนะครับสังเกตนะ พูดไปก็พูดเนาะ ที่เห็นบ่อยก็เป็นธรรมดานะ ความเป็นหนุ่ม เออมันค่อยหมดในต้นนี่ มันมันมันค่อยสลบเจอน้ำมันมวยเออพี่พี่พลอยขาวซื้อมาอีกสักขวดหนึ่งเถอะเนาะ ไม่ใช่คือทำอะไรต้องมีการลงทุนนะอืม อย่าเอาแต่กำไรเหมือนผู้ใหญ่แดนไม่ได้นะไม่ยอมลงทุนเลย ชีวิต ผมเห็นเวทีมวยครอบครัวมีสองสองคนผู้ใหญ่แดนกับพลอยขาวไม่ยอมใช้คนอื่นเลยไม่งั้นปู่ยากนะใช้ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวยกตัวเองอีกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกครับแซวกันเล่นนะเพื่อน น้องๆนะครับครับต่อไปก็จะเป็นยกที่สอง โอ้ยกแรกได้เลื่อนเลยไฟแดงเนี่ย
ยกที่สองครับไปได้สี่สิบเอ็ดน้ำเงินสิงห์ดำ ไปที่เรื่อยๆสี่สิบเอ็ดครับ พับนอกด้านล่างไปหมัดยิงหมัดไปครับสี่สิบเอ็ดเนี่ย สี่สิบเอ็ดเป็นฝ่ายจี้ตอนนี้ ยำเล่นหมัดตอนนี้ ขึ้นเขาไม่ถนัด กรรมการเตะเอามาก่อน บอกว่าชกต่อ เอา จี้เขา เบาๆยังไม่หนักหน่วงนะเขาในทางด้านสิงห์ดำตีเข้าซ้ายตัวตรงตอนนี้สี่สิบเอ็ด ยิงหมัดขวาสี่สิบเอ็ด พยายามเย็บซ้ายและต่อยขวาครับสี่สิบเอ็ดนี่ แต่สิงห์ดำยัดที่ดักไว้ สี่สิบเอ็ดพยายามรีบหมัดตอนนี้เล่นหมัดแล้วครับเนี่ย เล่นหมัดก็เล่นลูกเจาะน้ำบาดาลนี่ลูกศอกภาษามวยครับลูกเจาะน้ำบาดาล หันหน้ามามองพี่เลี้ยงว่าเอาทางไหนดีโอ้ยเล่นเจาะน้ำบาดาลแล้วฟันศอกครับ สิงห์ดำ ตีเข้าซ้ายเหมือนกันเลยสี่สิบเอ็ด แต่ทางด้านสิงห์ดำกำแพงบังไว้ ซ้ายนำก่อนสิงห์ดำเจอขวา สี่สิบเอ็ด ตีเข้าขวาสี่สิบเอ็ดตีเข้าซ้ายขึ้นเข้าขวาสิงห์ดำดึงเหลี่ยม อันนี้ติดเชือกทางด้านมุมแดง ยกที่สองครับ ใส่ซ้าย ตีกลองเชิดเต็มที่ครับ พยายามล็อกในครับ สิงห์ดำ ขึ้นเขาคนละที ตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้ายทางด้านสี่สิบเอ็ด ติดเชือก อันนี้ตีกลองเชิดเต็มที่ครับ เล่น ทีมดักไว้สิงห์ดำ ตีเข้าขวาสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดตีเข้าขวา โอ้ หมดยกครับ คู่ต่อไปครับจะเป็นหน้าที่ของหนุ่มทิพย์สอประสาทธนงแดงกับเพชรมีชัยดาวนพเก้าน้ำเงินครับนวดน้ำมันพันมือยืนรอที่มุมเลยนะครับน้องชายเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานี่
คู่ต่อไปเป็น ยกที่สามนะครับ ประกาศประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องชาวบ้านตำบลไพรพรุ่งนี้นะครับ งานลอยกระทง ขององค์การบริหารส่วนตำบลและกำนันผู้ใหญ่บ้าน จัดงานลอยกระทงที่ชลประทานบ้านทุ่มใหม่นะครับชลประทานไพร <laughs> ในชลประทานไพรพรุ่งนี้ คณะรัฐมนตรีโสพลสารัม รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมท่านมาเปิดงานและมีมวยทะเลด้วยประกบมวยเวลา สิบนาฬิกามวยทะเลนะครับ เชิญชวนใครอยากเจ็บอยากตกน้ำก็เชิญนะครับและมีคอนเสิร์ตแม่ประยูนน้อยมาจากโคราชนะครับคอนเสิร์ตกลางคืนนะครับการประกวดลอยกระทงการเชิญนะครับ
ท่านผู้ใดที่เก็บกุญแจรถฟีโน่ได้นะครับเอามาไว้ที่น้ำมวยด้วยนะครับตอนนี้มีเจ้าของมารอรับแล้วนะครับขอบคุณครับประชาสัมพันธ์ด่วน ต่อไปจะเป็นยกที่ สามครับ ฝ่ายแดงสี่สิบเอ็ดไม่ใช่สี่สิบนะ <laughs> กับสิงห์ดำน้ำเงิน ขวาสูงไปเลยสิงห์ดำเนี่ยต้องการกันขวากันเลยสิงห์ดำ เริ่มชกหนักแล้วตอนนี้ ขวาไปกันไปรวมของสิงห์ดำเลยสี่สิบเอ็ดที่เอาไว้กระทองของไอ้สี่เอ็ดได้ไอ้สิงห์ดำเนี่ย เอามันแล้วก็ตอนนี้ล็อกล่างของทางด้านสี่สิบเอ็ด ใครได้เปรียบเสียเปรียบทำอะไรไม่ถนัดกรรมก แกไป ตีบังไว้สิงห์ดำ สี่สิบเอ็ดตีไว้จี้ รับตีตี สี่สิบเอ็ด ดูติดเชือกทางด้านหน้ามุมผู้บรรยายเนี่ย สี่สิบเอ็ดที่เราจะขวานะปั๊บไปที่หน้าท้องของไอ้สิงห์ดำตีเข้าขวาโต้ต่อเหมือนกันเลยสิงห์ดำ เพื่อเลยฉาก บังไว้กันตีเข้าขวาสี่สิบเอ็ดตีเข้าขวา โต้ขวาเหมือนกันเลยสิงห์ดำ เอาละครับไม่มีเหลือแล้วทั้งคู่ ตี ขวาทางด้านสี่สิบเอ็ด